เปิดบ้านพร้อมอยู่คัดสรรคุ้มค่ามืออาชีพกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะดูคอนโดมิเนียมมือสองในโครงการ เมโทร สกาย รัชดา ห้องชุดนี้อยู่ในความดูแลของ SCB Home Solution ค่ะ ครบครันคุ้มค่าทุกทำเลจากธนาคารไทยพาณิชย์ ทำเลที่ตั้งของโครงการนี้อยู่ในซอยอินทามระ สี่สิบเจ็ด นะคะ แต่มีเส้นทางให้ลัดล้อมออกที่ถนนรัชดาภิเษกได้ แล้วก็สามารถมาใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีห้วยขวางได้สะดวกด้วย จะไปเอสพลานาดจะไปเซ็นทรัลพระรามเก้า ไปฟอร์จูน หรือแม้แต่ต่อเนื่องไปจนถึง บี ที เอส สุขุมวิทก็ได้ อยู่แถวนี้สะดวกสบายทุกอย่างค่ะ ไปดูโครงการกัน เมโทร สกาย รัชดานะคะ เป็นคอนโดมิเนียม low rise แปด ชั้นจำนวน สาม ตึกค่ะ การวางรูปตึกก็จะเป็นรูปตัว U นะคะ ล้อมรอบสวนแล้วก็สระว่ายน้ำส่วนกลางเอาไว้ ห้องพักที่นี่มีทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ยูนิตค่ะ หนึ่งในนั้นคือห้องชุดพร้อมเข้าอยู่ของเรา อยู่ในอาคาร A ชั้น แปด ขึ้นไปดูกันค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องแบบ one bedroom ของเราค่ะ และพื้นที่ใช้สอยของห้องนี้ก็มากถึง สี่สิบสี่จุดสามสอง ตารางเมตรด้วย และห้องนี้ก็เป็นห้องแบบ fully fitted ค่ะ นั่นก็คือมีเฟอร์นิเจอร์ built-in เตรียมเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อย เรามาดู layout การวางพื้นที่ใช้สอยในห้องนี้ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ นี่เป็น digital door lock นะคะ สวยงามเลยทีเดียว มี video door phone ด้วย สามารถติดต่อไปที่รักษาความปลอดภัยข้างหน้านะคะ ระบบไฟเป็นไฟ dimmer ทั้งห้องเลยค่ะ แล้วก็แอร์อีก สอง เครื่อง Mitsubishi อย่างดีเลยอ่ะมาดูต่อค่ะ ด้านนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งสุขภัณฑ์อุปกรณ์ต่างๆในห้องน้ำเนี่ยมีครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์ของโตโต้นะคะ แล้วก็ส่วนอาบน้ำเนี่ยกั้นด้วยกระจก temper rain shower ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีพัดลมดูดอากาศก็มี โอ้โห ครบจริงๆ แล้วมาดูในส่วนของ living ค่ะ จะเห็นว่าบริเวณนี้เขาก็ทำเป็น built-in ชั้นวางของเอาไว้ แล้วก็ตู้บานสูง อันนี้เก็บของได้เยอะมากๆ แล้วที่ชอบใจก็คือ living ของที่นี่ปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ด้วย แค่ปิดตรงนี้บริเวณนี้ก็คือห้องนอนส่วนตัว แล้วนอนยังไงคะ นี่ โอ้โห ดีมากๆเลย เป็นเตียงที่ สามารถกางออกมาแบบนี้ ไปดูอีกห้องหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ห้องนี้สวยงามถูกใจจริงๆ เป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งตกแต่งด้วยชุดครัว built-in รูปตัว L แบบนี้ ตู้แขวนซิงค์ล้างจาน โอ้โห คิดไว้ให้เสร็จสรรพเลย และที่สำคัญนี่ค่ะ เปิดปิดระบายอากาศได้สบาย แล้วก็ไม่ต้องกลัวกลิ่นเข้าไปรบกวนข้างใน เพราะมีบานสไลด์ปิดตรงนี้ได้อีก โอ้โห เป็นห้องที่เตรียมไว้ให้พร้อมอยู่พร้อมใช้งานจริงๆ ห้องนอนหลักของเราค่ะ โอ้โห เฟอร์นิเจอร์ built-in ชุดห้องนอนชุดนี้ครบเซตจริงๆ ชั้นวางของโต๊ะเครื่องแป้ง เตียง ตู้เสื้อผ้า โอ้โห บานสูงเลย ระเบียงส่วนตัวก็มีค่ะ ไปดูกัน โอ้โห มุมนี้เป็นมุมที่ดีด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นห้องที่อยู่ในฝั่งที่จะได้วิวของสระว่ายน้ำแล้วก็สวนส่วนกลางที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ฝั่งนี้รับลมได้ดีมากจริงๆค่ะ เมโทร สกาย รัชดาถือว่าอยู่ในทำเลที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้คือ New ซี บี ดี แห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร และห้องชุดพร้อมเข้าอยู่ที่เราได้เห็นกันไป ก็มีสภาพที่สวยงามมากๆ แล้วก็ยังอยู่ในความดูแลของธนาคารไทยพาณิชย์ด้วย เพราะฉะนั้นแคมเปญพิเศษอยู่แล้วรวยเตรียมไว้ให้คุณด้วยค่ะ เพราะว่าได้ทั้งสิทธิพิเศษในการดูฮวงจุ้ยบ้านกับหมอช้างทศพรศรีตุลานะคะ หรือได้สิทธิ์รับสร้อยคอทองคำพร้อมเทพเจ้าโชคลาภไฉสิงเอี๊ยะ อันนี้ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์สอง เจ็ดเจ็ดเจ็ด หกแปดเจ็ดสอง รวมทั้งคุณสามารถเข้าไปดูข้อมูลบ้านมือสอง คอนโดมือสอง ทำเลอื่นๆของธนาคารไทยพาณิชย์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท buyatsiam ดอท คอม แต่ถ้าอยากจะดูวิดีโอบ้านมือสองสวยๆ ภาพคมชัดแจ่มๆแบบนี้ ก็ต้องเปิดบ้านพร้อมอยู่คัดสรรคุ้มค่ามืออาชีพทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี โฮม ไบเออร์ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ